ผู้หญิงที่โลกไม่อยากมอง แต่เทพเจ้ายังต้องยอม ไม่ใช่เทพีผู้เลอค่า แต่คือพลังดิบของชีวิตจริง เทวีทุมาวดี เธอเป็นเทวีเพียงองค์เดียวที่ไม่งดงาม ไม่ใช่หญิงสาว ไม่ใช่มารดา แต่คือหญิงม่าย ผมยุ่งซับซ้อน นั่งบนรถที่ไม่มีม้า สิ่งเดียวที่เธอมีคือความหมายชื่อของเธอ แปลตรงตัวว่าผู้เป็นความตุย เธอไม่ใช่ความมืด แต่คือสิ่งที่ยังหลงเหลือ จากไฟดับทุมาวดีเกิดจากแรงโกรธของพระแม่ปวารตี เป็นพลังของความสูญเสีย ความเงียบเหงา และการอยู่เพียงลำพัง เธอไม่ให้ขอพร เรื่องความรัก แต่ให้พลังในการอยู่รอด คนอินเดียเชื่อว่าเทวีทุมาวดีเหมาะกับผู้แสวงหาทางจิต เพราะเธอคือกระจกสะท้อนความจริงของชีวิต เธออยู่กับความทุกข์ ความว่างเปล่า และความไม่สมบูรณ์ ในสายตาของคนทั่วไป เธออาจดูน่าสงสาร แต่ในโลกของโยคี เธอคือเทวีที่กล้าหาญที่สุด เธอสอนให้เรายอมรับว่าความเหงา ความสูญเสีย หรือแม้แต่การถูกทอดทิ้ง ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูอีกบานที่พาเราเจอความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ทุมมาวดี ไม่ใช่เทวีที่คนบูชากันทั่วไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเจอแต่ความว่างเปล่า ถูกทิ้ง ผิดหวัง ไม่เหลือใคร เธอคือเทวีที่จะอยู่เคียงข้างคุณ โดยไม่ถามแม้แต่คำเดียว เพราะเธอเข้าใจและผ่านมันมาแล้ว ในวันนี้ขณะที่ได้นั่งสมาธิในช่วงเช้าของวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้ปรากฏเทวีพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเทวีที่ทุกคนต่างตื่นกลัว เพราะเมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใดก็ตาม จะเกิดหายนะ ความโศกเศร้า ความเสียใจ และการสูญเสีย ในวันนี้เวลา 5 นาฬิกา 55 นาที เข้าสู่สมาธิก็ปรากฏเทวีทุมมาวตีปรากฏตัว หากเราหันหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานคร พระองค์ก็ยืนเลยดอนเมืองหลักสี่เข้าไป วรกายสูงใหญ่เท่ากับตึกใบหยก ทรงถือตรีศูลทิ่มลงมายังแผ่นดิน ซึ่งตามคำพิพากษาโลกนั่นหมายถึงการเดินทางของคำทำนายตามคำพิพากษาโลกได้มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเจอเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ค่อยจะดีนักของประเทศที่ท่านเสด็จไปถึง หรือนั่นหมายถึงคำพิพากษาโลกในประเทศนั้นกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อปรากฏในสมาธิเช่นนั้น จึงตั้งจิตถามพระองค์ไปว่า เหตุไฉนพระองค์จึงปรากฏตัวในเขตแขวงประเทศไทย พระองค์จึงตอบกลับมาว่า เราปรากฏตัวตามคำพิพากษาโลก ประเทศไทยจะเข้าสู่วิกฤต การสู้รบ การสูญเสีย และความอดอยาก จะเกิดความชุลมุนวุ่นวาย จะเกิดการหักหลังกันไปมา และที่สำคัญจะเกิดการแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้น กรุงเทพมหานครจะไม่น่าอยู่อีกต่อไป คนหลายเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์จะเข้าวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร และความอัปยศต่างๆ จะเริ่มปรากฏตัวขึ้น คนจะเริ่มอดอยากมากขึ้น จะมีขโมยขโจรเยอะไปหมด แต่ในเมืองไทยนั้นโชคดีที่จะเป็นดินแดนผู้หลุดพ้นในธรรมะสุดท้าย เราจะไม่แตะต้องคนของพระโพธิสัตว์น้อยแม้แต่คนเดียว แต่เราจะต้องทำให้เกิดอัปมงคลกับบุคคลที่ไม่อยู่ในศีลธรรมความดีงาม จะทำให้เกิดความวุ่นวายเฉพาะคนชั่วและคนเลวเท่านั้น คุรุเจเจ พระอาจารย์เทวีทุมาวตี แสงสว่างที่ปรากฏขึ้นปลายอุโมงค์สำหรับนักบวชในกองทัพสีขาว
วิถีศรีเมตไตรยะเป็นวิถีธรรมสุดท้าย สุดท้ายที่แปลว่าสิ้นสุด แต่คำว่าสิ้นสุด ของทุกคนมันไม่ได้สุดจริงๆและมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีกรรม กรรมตรงไหน กรรมตรงที่เจอความทุกข์ไม่ได้ เมื่อเจอความทุกข์ก็จะหาวิธีการดับทุกข์ โดยใช้วิธีอื่นๆไม่ว่าจะไปเชื่อในความเสื่อม ไม่ว่าจะเชื่อในความวิเศษ สุดท้ายแล้ว ก็เจอ อัตนะกลายเป็นการตกอยู่ใน ทะเลสีทันดรโดยสิ้นเชิง ทะเลแห่งทุกข์ ไม่สามารถแหวกว่ายขึ้นมาได้ ไม่สามารถเป็นฝักบัวที่ อยู่เหนือทะเลทุกข์ได้ นี่คืออันตราย นี่คือเหตุการณ์ร้าย พระแม่ทุมมาวตีจึงปรากฏตัวขึ้นเพื่อเตือนคุรุเจเจว่า ถ้ายังสอนสานุศิษย์ของตน ไปสู่เส้นทางสุดท้าย แห่งอัตยะไม่ได้หลงอยู่ในอัตนะของตน เจ้าจะต้องเป็นผู้ได้รับโทษ เพราะว่าทุมมาวตีคือ โยคีผู้หลุดพ้น ทุมมาวตีคือสอนเส้นทาง ที่เผาไหม้กิเลสตัณหา ทุมมาวตีคือเทพีผู้สูญสละ และเสียหาย จากความสุขและความทุกข์ทั้งปวง นี่คือเหตุการณ์ ที่พระองค์ทรงเตือนพวกเรา และทุมมาวตีเป็นเทพีองค์สุดท้ายที่ปรากฏตัว ในเทพี 21 พระองค์ นั่นหมายถึงการอัญเชิญคำพิพากษาโลกได้ เข้ามาถึงประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 18:17 น.คำพิพากษาโลกได้เข้าสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย วิกฤตการณ์ต่างๆในประเทศไทยกำลังจะผันผวนผันแปรพรแห่งปทุมตีคือความตายที่น่าสยดสยอง ของการไม่หลุดพ้น ดังนั้น ด้วยเหตุนี้ในฐานะของพระสัญญาทั้ง8พระสัจยสัญญา โพธิสัตว์เป็นผู้เขียนวิถี จึงเห็นว่า วิถีควรเดินหน้าไม่ควรถอยหลัง ไม่ควรจะอ้อมไปอ้อมมา และควรจะตรงไปตรงมา ผู้ที่รับวิถี จะต้องเปิดใจกว้างเหมือนมหาสมุทร หากมี ข้อสงสัยหรือหลักเกณฑ์การปฏิบัติ ในช่วงเวลาเข้าพรรษานี้ก่อนถึงพิธีพระแม่ท่านใดที่เข้าพบเข้าคุยเข้าเจรจาดูแลว่าตนเองคงไปไม่รอดให้ถอยวิถี ประกาศตนลาวิถีเลยเผาผ้าห่มของตัวเองทิ้งเสีย เพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ แห่งผู้รับแบกรับกองกรรม นั่นก็คือผู้ที่นำทางของท่านทั้งหลาย แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านคือผู้เข้าวิถี จงลุกขึ้นและห่มผ้าของตน ปฏิบัติให้ได้ทุกวัน ปฏิเสธอัตนะ ความเป็นตัวเป็นตนความวิเศษ ความมีตัวมีตน จงกลายเป็นอากาศธาตุ เป็นคุณความดีงามที่แสงสว่างบนโลกใบนี้แม้แต่พระอาทิตย์ยังต้องอับอายและเกรงกลัว เพราะพระอาทิตย์ถึงจะสว่างแต่ก็แผดเผาสัตว์โลก พืชผักธัญญาหารในกรณีร้อนเกินไป แต่สีจะไม่แผดเผา แต่จะสว่างไสวในจิตของผู้บำเพ็ญธรรมสุดท้ายอัตยะจึงปรากฏตัวขึ้นด้วยแสง สีอันประเสริฐต้องทอดทิ้ง ความเหลื่อมล้ำความวิเศษ อารมณ์ทั้ง8ในตัว ต้องทอดทิ้งความรู้สึกความต้องการความโหยหา ตัณหาและราคะ อยู่บนความเป็นปกติแห่งความว่างเปล่า มนุษย์มีหน้าที่กิน หน้าที่นอนหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทำงานโดยสุจริต ก็จงเข้าสู่วิถีโดยถึงวันนะอันบริสุทธิ เมื่อรู้ตนว่าผิด ให้รีบขอขมา ถ้ารู้ตนว่าผิดให้รีบสำนึก คนในวิถีศรีเมตยะที่ไม่ กระทำการปฏิบัตินั่นคือไม่ยอมสำนึกตน ไม่ยอมปฏิเสธ ความคิดของตน ตั้งตนในอารมณ์ นี่คือหายนะของวิถี วันนี้เราตรงไปตรงมา เราสอนตรงๆเราพูดตรงๆ คนทั่วโลกจะเหลือไม่ถึงแสน คนที่เหลือไม่ถึงแสน บนความดีงามก็จะอยู่กับความโสมมและความสกปรกท่านต้องเอาเป็นผู้ เอาชนะความสกปรกเป็นน้ำกลั่นหยดเดียวเหมือนน้ำยาล้างจานหนึ่งหยดที่ชำระคราบออกให้หมด มันยากการหลุดพ้นมันยากมันไม่ได้ง่ายแต่ผลของการหลุดพ้นคือความหอมหวานของการไม่ได้เกิด ไม่ต้องมาทุกข์แบบนี้ ท่านมั่นใจหรือว่า ท่านทั้งหลาย ท่านจะได้เกิด เจอพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายอีกครั้ง